เพราะว่าปกติต้องแต่งหน้าเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช้อะไรบำรุงเป็นพิเศษหรือเปล่า
ซินดี้ก็บำรุงซินดี้จะเน้นมอยเจอไรเซอร์เพราะซินดี้เป็นคนผิวแห้ง แล้วก็เป็นคนผิวแพ้ง่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเอ่อจะเน้นพวกเครื่องสำอางหรือว่าเครื่องบำรุงผิวที่ทำจากธรรมชาตินะคะ
มีแบรนด์ที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ที่ใช้อยู่เป็นประจำก็มีลาแมร์ค่ะลาแมร์เล่ก็ผสมกันไปค่ะ
แล้วปกติเครื่องสำอางที่ใช้นี่มีแบรนด์
หลากหลายค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีแต่แต่ละแบรนด์ก็จะมีสีที่แตกต่างกัน ที่ชอบเป็นพิเศษก็จะมี Bobbi Brown เพราะว่าจะออกเป็นธรรมชาติ แล้วก็ถ้าเกิดแบบว่าวันไหนจะเปรี้ยวขึ้นมาหน่อยก็จะมีแม็กนายอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ชอบ
แล้วมีการรักษาหุ่นยังไงบ้าง
ก็จะออกกำลังกายเล่นโยคะเอ่อควบคุมอาหารธรรมดาเป็นคนทำงานทำ active ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ก็ช่วยตรงนี้ด้วย
ปกติตัดผมที่ไหนคะ
ตัดผมที่ The Lounge <laughs> อันนี้เพิ่งไปตัดแบบพี่ไก่สมพรนะคะครั้งแรกที่ตัดผมสั้นลองดู เปลี่ยนลุคบ้าง
อืมดีค่ะ โอเคแล้วเอ่อปกติเสื้อผ้านี่จะชอบไปช้อปปิ้งที่ไหนเอ่ย
<laughs> ก็ตามห้างทั่วไปอะค่ะ ถ้าหรือว่า ว่างๆบางทีก็ชอบไปเดินจตุจักรหรือว่าเอ่อถ้าไปเมืองนอกก็จะไปแบบตามตามตลาดอะไรเงี้ยไม่ไม่จำเป็นต้องแบรนด์เนม คละๆกันไปเป็นแบบนี้
โอเคขอบคุณมากค่ะ
惚れ直したとか言っちゃって。